เอาละท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มา อยู่กับผม BASSUNDAY นะอยู่ เกม Grand Theft Auto V นะครับวันนี้ก็พามาดูรถของไมเคิลแจ็คสันนะครับทุยไม่ใช่นะครับเป็นไมเคิล อะ <laughs> นะครับเป็นเกมไม่ใช่เป็น รถของไมเคิลนะครับเดี๋ยวจะมาทัวร์ก็มีมินิคูเปอร์คันหนึ่งนะครับเดี๋ยว ต้องปิดประทุนไว้ถึงจะเท่ นะครับ เอา โอเคปิดประทุนแป๊บนะครับ อ๋อ เดี๋ยวมาดูเอ็กซเรย์ภายใต้เครื่องนะช่วงล่าง โอเคก็ประมาณเท่านี้นะครับนะ โอเคก็จะมีรถคันนี้นะครับเหมือน Evo ไหม ต้องรู้ชื่อก่อน นะครับคันที่ สีชมพูแดงแจ๋แหลนะครับ สวยสดงดงามเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยว หันรถก่อนนะครับ โอเค อึ๊บ โอ้ยหันรถกูนะครับก็หันรถอย่างนี้นะครับจะออกไงวะอ๋อนี่นะครับนะ โอเคก็เป็นแม็กแต่งด้วยนะครับผมก็ คันแรกนะครับเอ้ยคันนั้นหายวะ <laughs> คันแรกก็จะเป็นเวฟนะครับเวฟ150นะครับไม่ใช่นะครับเป็นยามาฮ่านะ Exciter 150นะครับ โอ้โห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  CB 650F เย็ดแค่ ข้างบ้านนะครับข้างบ้านนะก็เป็นนี่นะครับ Porsche นะครับไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นคันแดงแต่แหววนะครับแล้วก็มีเวฟนะครับเวฟ110เวฟใช่เลย110นะก็มี KR คันนึงนะครับ สีดำเขียวนะครับแล้วก็มีอันเนี้ย Exciter นะครับ 150cc นะให้คุณภรรยาขี่นะครับนะ ก็ วันนี้เราจะมารีวิว KR นะครับรีวิวใหม่อีกรอบนะครับผม โอเค ต้องปิดเพลงก่อนนะครับเพื่อความ ไม่กวนสมาธิในการขับขี่ <laughs> โอเคเราจะไปแต่งรถนะครับกันที่หน้าหมู่บ้านนะครับ นี่ก็เป็น ตำบลลอสซันตอสนะครับที่ มีแต่ผู้คนที่ มีน้ำใจและใจดีมากเลยครับ เราไปทางไหนวะ เฮ้ยจำทางไม่ได้แล้ว ยึดเคอ๋อนู่นไงแก วิธีการยกหน้าก็กด control นะครับ อ๋อนะฮะก็ <laughs> เอาดิมินิคูเปอร์เหรอเอาเลยเนี่ย อ๋อ เนาะ นะครับก็เป็นโอนะครับเราจะไปแต่งเครื่องเพื่อความเพิ่มความเร่งเครื่องนะ โอเค ผมก็ได้ฝึกเจ้า ไมเคิลนะครับให้ขี่รถที่จะไม่มีวันล้มได้นะครับ ดิฟดิฟดิฟเอาอูอยู่ไหนวะ เอา <laughs> ไอ้เหี้ยเข้าผิดทางไอ้ นี่นี่อยู่นี่นี่ โอเค เรามายกล้อนะครับยกล้อเข้าอู่ไงโอเคเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเห็นคันนี้ไหมครับ โอเคเราจะทำไงให้ได้คันนี้มาวะ หนึ่ง ยังรออ่ะไอ้เหี้ย มันจะ save ไว้นะครับเอ้ยเกมหลุดแน่นอนถ้า save นะ ดูภายในนะครับโหแม่ง มันชื่อรถอะไรวะดูก่อนนะครับเราจะมาแต่งคันนี้ เขียนซุปเปอร์นะครับนั่นอยู่ในหมวดซุปเปอร์คาร์นะครับมาดู KR บ้านๆเราเดือนนะครับ โอเค อยู่หน้าเข้าอู่ด้วย
What's wrong with her now?
Legacy Body 801R เลยนะครับผม โอเคก็เพิ่ม
Good to go.
Armor นะครับแต่งมันเป็นร้อยอ่ะเบรกก็ร้อยนะครับ Engine นะฮะเครื่องยนต์เอาไปให้สุดนะครับ โดลาฟาซอนเลย ดูแต่งทำไมเสียง แต่งไฟนะครับโอเค ว้าว ไฟกูแต่งใช่ไหมฮะ แล้วผมก็จะแต่งเป็นนี่คืออะไรวะฮะ นี่คืออะไรอ่ะ อะไรวะ อะไรก็ไม่รู้นะครับเทอร์โบก็ใส่ไป KR มีเทอร์โบด้วยไหม ควันไว้ควันต้องเป็นควันขาวนะครับ ไว้ smoke ควันอะไรวะ KR People อันนี้คือควันอะไรไม่รู้เราไม่เคยแต่งนะครับดูก่อน
They won't shoot these out.
<laughs> เรารวยเว้ย โอเคเอาอันนี้นะครับเอาเลนส์แมว ไอ้นั่นอะที่เราไม่เคยใช้นี้นะครับ แม็กไม่ต้อง มีแค่นี้เหรอ อยากแต่งสีอ่ะ What the hell man แต่งสีไม่ได้เดี๋ยวลองแต่งแบบ ใช้ตัวข้างนอกแต่งนะว่าแต่งได้หรือเปล่า อ่ะแรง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  โอเคมาแต่งรถนะครับ อันนี้แต่งรถได้ไหมวะ แต่งสีได้อยู่ ไม่รู้ว่าแต่งได้หรือเปล่านะครับเราใช้ F4 ดีกว่า เครื่องมือเต็มอะ <laughs> ตอนนี้ เราจะ เฮ้ยแต่งได้อยู่แต่งได้อยู่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเวลาก่อนนะครับเพราะว่าไม่เห็นนะ เอา4 โมงนะโอเค ต้องมาที่แบบแจ้งๆหน่อยนะครับนี่สีน้ำเงินนะฮะ หนึ่งร่มๆหน่อยก็ดีนะ มันเป็นสีดำหมดเลยอ่ะเห็นเป็นสีดำ โอเคเรามาใช้ Medical นะครับ โอเคเอาแบบแจ้งๆหน่อยนิดหน่อยนะครับเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ต้องขึ้นรถเป็นสีนี่หว่าลืมไป
You know I don't like doctors and hospitals.
โอเค อ่ะเราจะเลือกสีใหม่นะครับ เอา โอเคเอาสีนี่แหละสีชมพูแม่งเลย อะไรคือเพนเฟรดวะ เฮ้ยคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ อ๋อ โอเค นะครับก็ได้ประมาณนี้เว้ย ก็สวยเลยอ่ะ อ๋อสีชมพูสีม่วงด้วยเย็ดแค่นะอ๋อ ในอู่แต่งไหมนะครับสีเคลียร์เราต้องแต่งใน ไอ้นี่นะครับทันเนอร์เท่านั้น โอ้ โอ้โหไม่โคตรแรงอ่ะตีเทอร์โบด้วยอ่ะ เฮ้ยทำไมรถแต่งเยอะจังวะ มันเป็นอะไรที่เฟี้ยวมาก โอ้โหแม่งโคตรโหดอ่ะ เราจะใช้กด นี่นะครับเพื่อปรับปรุงมองเว้ย เราก็จะไม่มีวันลบด้วยนะครับ โอ้ โหดจัดอะ เฮ้ยมึงปรับพี่ยังไงนะ เฮ้ยต่ำด้วย อ๋อโคตรโหดเฮ้ยมานี่มานี่หันกลับมาไปนู่นโอ้โหสุดยอดมากนะครับผมก็ประมาณเท่านี้ก็พอนะครับผม เราไปขี่รถเล่นกันนะฮะอ๋อ อยู่ล้อเลียงด้วยนะครับ ไม่มีวันล้มครับไม่มีล้ม โอ้ปิ้นตีกาสักรอบหนึ่งก็ได้นะ มา โอน เฮ้ย เฟี้ยวมากเราจะมาดิฟเบิร์นล้อตรงนี้นะครับ มา เฮ้ยควันม่วงอ่ะ เย็ดเป็ดนะครับควันม่วงด้วยนะฮะรถสีม่วงด้วยโอ้โห โคตรเข้ากัน มาดูว่ากี่รอบมันถึงจะยางแตกนะครับ โอ้โหโคตรหล่อ <laughs> เฮ้ย ยางมึงแตกยากจังวะโคตรโหดนะครับ อะไรวะเฮ้ย จะเบิร์นล้อเนี่ย นะครับเราจะทางเป็น อุโมงค์ยักษ์นะครับเจาะพื้นแม่งไปเลยชิบหาย พอละแม่งนานเกินละนะครับก็จะเบิร์นก็ยกไปอ้อนอ๋อเฮ้ย ไอ้ กูทำตั้งนานในสัตว์มึงหายไปในพริบตาชิบหาย โอเคก็ ยกหน้าทั้งหน่อยนะครับ <laughs> มันต้องมีทางเหินดิ รถแม่งสวยชิบหาย ขออภัยในคำหยาบคายนะครับ ก็ ขออภัยครับ <laughs> ออน เฮ้ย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 มึงอย่านะเว้ย ก็จะ โอ้ย เจปิ้นเลย ก็หาทาง แป๊บนึงมันจะมีทางไอ้นั่นอ่ะ ทางเด็กแว้นอ่ะเอ้ย ทางนี้ทางอะไรวะ นี่คือ คุดเคี้ยวมากนะฮะ เราจะไปนู่นนั่น ติดตำรวจเหรอ อ๋อ ทางนี้ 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 ทางนี้ก็ได้ <laughs> อะไรของมันวะเฮ้ย อ่ะ เอ้า โอ้ย อะไรวะเนี่ย กูจะวนทำไมวะ แล้วก็มาเข้าทางนี้ได้นะ โอเค มีตำรวจด้วย ว้า อัวอัว เฮ้ย เราไม่ได้เปิดเพลงนะ โอเค ว่าตอนนี้ผมเปิดเสียงเบานะครับ ก็ไม่ได้ยินเสียง เกมนะครับ เพื่อมันเดี๋ยวมันจะเข้าไมโครโฟนนะครับ โหแม่งโคตรแรงไงชิบหาย <laughs> แรงมากแรงมากแรงมาก โอ้โหตำด้วยนะ ว้าวโห KR เรายกหน้าเลย เอาชิบหายเกือบหลุด มันเสียงอะไรวะตะกี้ มีตำรวจนะครับคันหนึ่ง เอา <laughs> งานเข้าแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้เทรนเนอร์ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ What the fuck man ตอนนี้เราต้องอยู่แบบเอาชีวิตรอดนะ เฮ้ย คือตอนนี้ชีวิตก็ลดอะไรก็ลดหมดเลยนะเว้ย เทอร์โบก็ใช้ไม่ได้นะเว้ย เอา เอ็ดแค่เอาไงดีอะ แล้วจะมาตรงนี้ทำไมวะ ถ้าล้มคือตายนะครับผม โดนตำรวจยิงเนี่ยตายเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ขอบใจมาก เฮ้ย มันมีทางอะไรอยู่ เราจะไปไหนดีก็ไม่รู้นะครับ กดยังโอเค มันมีเหรอ แม่น้ำนะครับ อุปจะนะฮะ ไม่มีทางเหินให้เราเลยเหรอวะ มีเรือจมอยู่นะครับ น่าจะมีอะไรสักอย่าง โอเค รถล่วงน้ำมิวสิกไม่ได้แล้วนะ จบคลิปเลยนะเนี่ย แป๊บนึง โอ้มีน้ำ มีน้ำ มีน้ำ เราจะไม่ยุ่งนะฮะ โอเค ต้อง เฮ้ย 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 ชิบหาย เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย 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 ไม่ล้มดิ ใช้ไม่ได้สักอันเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไหนบอกจะไม่ล้มไง โห อะไรวะเนี่ย รถกู หมดกัน มันก็ไม่เออเลยดีกว่า ไอ้เหี้ยอะไรวะ นะครับ ก็ตายเลย แล้วกูจะเอา KR มาจากไหน F4 ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ <laughs> ฝนตกพร้อมใช้อะไรไม่ได้สักอย่างโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้นะครับเดี๋ยว มันต้องมี part ต่อไปนะครับ KR เรานะก็ มาป่วนกับไมเคิลอีกนะครับ KR เลยโอเคก็ goodbye ครับเจอปืนนะผม ไม่มีเทรนเนอร์ชาร์จแล้วเฮ้ยก็สวัสดีแค่นี้ครับผมสวัสดี goodbye